โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connections วันนี้จะไปเล่น นารูโตะกับโบรูโตะนะ ยากมาก ยากมาก โอเค ทีม แล้วก็เลือก นารูโตะ ถ้าเกิดเราเลือกนารูโตะร่างนี้ ที่เราเล่นนารูโตะร่างนี้นะ ตอนนั้นเล่นนารูโตะร่างนี้กับอะไร กับซาสึเกะไป คราวนี้เป็นโบรูโตะครับ มีแสงแสงที่โบรูโตะร่างนี้ มาเลยไอ้ลูกชาย กระสุนวงจักรมหายักษ์ อุซึมากิ <laughs> เฮ้ย มีกับฮินาตะด้วยเว้ย ร่างนี้เว้ย สาม ถ้าเป็นสามพ่อลูก เอ่อ พ่อแม่ลูก จะเป็นอะไร กระสุนกงจักรมหายักษ์ อุซึมากิ หมัดคู่ อุซึมากิ เอ้ย มีคู่กับฮินาตะว่ะ ถ้างั้นเอา เอากับลูกก่อนนะ ไปกับลูกก่อน หรือไปกับ กับ กับคุณภรรยาดี ไปกับลูกก่อน ไปเล่นกับลูกก่อน <laughs> เจ้าลูกชาย และด้อม โอ้โห เจออาจารย์ไก่เข้าไป โอ้โห เจอรุ่นไรคังเงะรุ่นเก่าครับ สัมภเวสี เจอฮานาบิอ่ะ คุณนายฮานาบิอ่ะนะ ไปเลย ประเดิมด้วยอาจารย์ไก่ แรนดอมด่านสว่างสว่างให้หน่อยเนาะ <laughs> โอ้ยอาจารย์ไก่ อาจารย์ไก่นี่จะเข้ามารัวๆเลย มา นารูโตะ เริ่ม skill แรก อาภรณ์คุรามะ อาภรณ์คุระเอ้ยเอ้ยเอ้ยแวบ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ชาร์จ กระสุนกงจักร นี่แน่ไม่โดน โบรูโตะออกมาช่วยพ่อหน่อยลูก จับ นี่แน่ อาจารย์ไก่สายเตะต่อยใช่ไหม มาเลย สายเตะต่อยใช่ไหม สายเตะต่อย เตะต่อย เตะต่อย ชาร์จ ปาบ โบรูโตะออกมา โอ้ย โบรูโตะกิ้งว่ะ กระสุนกงจักร เออไม่ทัน ไม่ทันหรอก กระสุนกงจักร เข้าไปดิ กระโดดยัด ไม่ได้ว่ะ กระสุนกงจักรกลางอากาศไม่ได้ว่ะ ทำไมร่างนี้มัน อะไรวะ แวบแวบโบรูโตะช่วยพ่อหน่อยลูก เอาโบรูโตะไม่ช่วยอะไรพ่อเลยออกมาแล้วก็ยืนเฉยๆ มานี่ เฮ้ยซุบฟุบฟุบฟุบไปเลย ไม่โดน กระสุนกงจักร อือหือกระสุนกงจักรนารูโตะร่างนี้แม่งไกลว่ะ เอาไหมไหม ตีแน่ ป้องกัน ไม่โดนจับบ้างตีไงเอาไปดิเอาไปดิ นี่แน่ มานี่เอาป้องกันเฮ้ยมันเรียกออกมาป้องกันยังไงวะเราเคยเรียกมาแล้วมันไม่เห็นป้องกันได้ นารูโตะออกมาลูก ดีมากพอจะชาร์จจะกะแล้วก็ปาไว้ แล้วก็ปาไว้ สามสีนี่ผนึก เป็นไงล่ะ เอาไปไหม ผนึก เอาอาจารย์ไกลมา สามคนสองคน โอ้โหไกลเกิน เอาไหม เอากลายเป็นอันติปาโถเอ้ยลูกพ่อ พลาดได้ไงเนี่ย กระสุนกงจักร อันติจะใช้อันติปิดทาง อาจารย์ไกลเหรออาจารย์ไกลเหรอ โอ้โหเข้ามาโดนหมัดเองนะลุยเลยนะคุรามะเอาไปเลยคุรามะ กระสุนกงจักรสิบหางเก้าหางเนี่ย ตั้งแต่หางที่หนึ่ง ตั้งแต่หางที่หนึ่งจนหางที่เก้า สามเก้าแบบ เฮ้ยซุปนี่แน่ แวบเฮ้ยป้องกัน ไม่โดนเอามั่งนี่แน่ มานี่กากาศแวบ เกือบโดนแล้ว มานี่ มานี่นี่แน่นี่แน่ มานี่เลยโบโตะออกมา โบโตะนี่แน่กระสุนกงจักรแล้วก็อควาชูตของโบรูโตะ เฮ้ยชุบปั๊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 บ คุณพ่อออกมาช่วยหน่อย ดีมากเลยคุณพ่อ มาต่อเนื่องคุณพ่อเฮือ หลบฟับเข้าไปต่อเนื่อง ต่อเนื่องต่อเนื่องมานี่อย่าหยุดยั้งนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ไม่ต่อเนื่องละ โบรูโตะปาดาวกระจาย สัตว์หางไม่นะ เป็นซูซาโนะโอซะงั้น เฮือ แวบ หลบปั๊บหลบไม่ได้เลยเว้ย ถ้าไม้ตาย ถ้ามาตายโบรูโตะแม่งก็เอ้ยนารูโตะแม่งก็เนี่ย เนี่ย มันก็ระยะใกล้เกินล่างเนี้ย เออเฮือโบรูโตะมาช่วยพ่อหน่อยลูก แวบแวบท่อนไม้พ่อหมดเออตาระเบิด เดี๋ยวก่อนกดอะไรค้างแล้วมันจะพลิกตัวนี่วะ นี่แหละนี่แหละนี่นะ เฮ้ยสุดๆไปเลยลูกพ่อดีมากสวยงามก่อนพ่อจะเสีย
ってこい。
<laughs> เอาไปเลยลูกพ่อพ่อเพิ่มพลังให้อ่ะ
負ける気がしねえ。
ไม่รู้สึกว่าจะไม่จะแพ้เลยโบรูโตะเองก็เติบโตขึ้นนะเนี่ยแฮ่ดีใจจังแฮะ
ボルトも成長してるな。嬉しいぜ。
กระสุนวงจักรลูกเบลเลอร์ เติมไปเป็นดาวเคราะห์ซะ <laughs> ระเบิดยันนอกโลก
助かったぜ。そんじゃ。
ทำยังไงอยู่ดาวเบชิต้า
思ってた以上に腕がなまってたってばよ。
ฝีมือ ตกลงกว่าเดิมเยอะเหรอ ไง ที่ท่วงท่าลีลาเยอะ เอา S ไปเลย เราเคยเล่นโบรูโตะไปแล้วเนอะ เดี๋ยวเอานารูโตะไป support ดีกว่าวะ เฮ้ยผมเล่น ผมเล่นคู่นารูโตะกับโบรูโตะไปยังวะ <laughs> เล่นซ้ำๆบ่อยๆก็งงกันนะบางที ยังเนอะ เดี๋ยว combo ดิ มานี่เลย combo โบรูโตะมาอ่าเออเอาโบรูโตะไม่ combo ต่อเนื่องอะ นารูโตะออกมาต่อ เอ้ยซุปปั๊บปั๊บปั๊บโบรูโตะมา
ここまでだな。
อาควาชูดปังเข้าไปเต็ม
完了だ。
ๆละสินกันฟิวบุ้มมาดีมาดีมาดีละสินกันหายตัว ละสินกันหายตัว นารูโตะออกมา ละสินกันเป็นไงล่ะเฮ้ยเออรถถังมนุษย์เหรอ เจ๋งเว้ย ดูดิดูไกลแค่ไหนบึ้มมันหายตัวได้เว้ยของของนาโบรูโตะมันกระสุนวงจักรหายตัวได้ไง นารูโตะเอามาช่วยลูกฟับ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 ป้องกัน ไม่โดนครับ ย่าฮ่าถ้าไม่ตายโบรูโตะแม่งแวบ แวบเกือบไปแล้วนี่แน่
準備完了だ。
มานี่ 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 เฮ้ยซุบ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 จังหวะฉวยโอกาสปิดฉากด้วยท่าประสานพ่อลูก
行ってこい。
เอาไปเลยลูกพ่อลูกมันเริ่มเลย ไม่รู้สึกว่าจะแพ้ได้เลย ใช้พลังของพ่อไง พ่อมอบพลังนี้ให้ลูก เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ป้องกันไม่ตายอ่ะ ก็ต้องปิดฉากด้วยท่านี้แล้วล่ะ เอาไปเลยโบรูโตะร่างเงา มาตัดสินกันครั้งนี้เลยยาฮู เป้งเข้าพุง อันนี้คือชนะตาที่หนึ่งใช่ไหม ป้องกันไอ้ยะ ยะ ไม่โดนครับผม เอาไปเลยล่ะสินกันหลบได้เหรอ นารูโตะซ้ำต่อนารูโตะซ้ำไม่โดนว่ะเอาไปอีก อ้าวอ้าวตัวจริงคนละตัวเหรอ แวบ แวบแวบแวบ แวบละสินกันเอาไปอควาชูดบักไม่โดนแวบคุณพ่อครับช่วยผมด้วยครับ เอาไม่โดนคุณพ่อเลย เออ มองไม่เห็นอะไรเลย มองไม่เห็นอะไรเลยต้นไม้หมดเออ
準備完了だ。
ให้ผมได้ต่อยได้ตีบ้างครับแววปับอควาชุดบักอะไรอะชุดไม่ได้อะชนไปดิ เดินหน้าชนเดินหน้าชนนี่แน่นี่แน่ เอาไปกระโดดถีบ
準備か。
คุณพ่อครับ ฟิวบัก ไม่โดนคุณพ่อไม่โดนแต่ผมอาอควาชุดผลัก ปาเข้าหัวเป็นไงล่ะ แล้วก็หายตัวแล้วสึงกันหายตัวปั๊บเรียบร้อยไงคุณพ่อครับ
準備完了だ。
บุ้ม ไม่โดนไม่โดน ปะทะเข้าปะทะ เข้าปะทะ วับเข้าปะทะ เข้าปะทะพอลูกอ้าว
皿が待ってるぜ。
แวบเอาละจังหวะนี้แหละฟิวฟิวเรียบร้อยปิดฉาก ว่าจะปิดฉากด้วยโบรูโตะสักหน่อย
負ける気が。
จังหวะมันได้ก็ต้องใช้อะนะ
ボルトも成長してるな。
โบรูโตะเองก็เติบโตขึ้นนะนี่ฮะ
嬉しいぜ。
ดีใจจังฮะ เก่งมากลูกพ่อ สามารถใช้กระสุนวงจักรลูกเบิ่มเลย
そこまで。
แต่ที่จริงต้องเปลี่ยนชุดด้วยหรือเปล่าวะ เปลี่ยนชุดให้เข้ากับ
そんじゃ。
เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
力が里を守るんじゃねえ。
พลังไม่ใช่สิ่งที่จะปกป้อง
強い火の意志が
พลังไม่ใช่สิ่งที่จะปกป้องหมู่บ้านแต่สิ่งที่ปกป้องหมู่บ้านคือเจตจำนงแห่งไฟ
里を守るんだ。
นี่ลีลาเยอะเอาไปเลย อะไรวะอุซุมากิโบรุโตะปลดล็อกแผ่นหลังของพ่อแล้วอะไรวะ ปลดล็อกแผ่นหลังของพ่อคืออะไร อ๋อมันมีข้อมูลในนี้ด้วยนี่ว่า ข้อมูลแบบอันนี้ให้ดูด้วย อ้าวแล้วออกไงอะ มีข้อมูลประวัติให้ดูด้วย ชนะ สี่คะแนนเป็นเจ็ด ไกกับฮานาบิสู้กัน ป้าบ อาจารย์ไก่ชนะเหรอ ฮานาบิ ฮานามิ มาเลย เอาสู้กับโบรูโตะไหม เฮ้ยสู้ๆป้าบ เออมาถึงก็ปายันระเบิดใส่เลย ใจเย็น เอ้าคุณครูครับ คุณครูครับ ขึ้นไปครับขึ้นไปครับคุณพ่อมาต่อคุณพ่อมาต่อตาม คุณพ่อต่อยด้วยแป๊บรวดเร็วทันใจ ตามนี่นะท่อนไม้หมดสิครับท่อนไม้หมด หมัดโบรูโตะไอ้หมัดนารูโตะนารูโตะมาต่อ ชา แวบหลบหลบอควาชูดปากเข้าเต็มเต็มหน้า กระสุนกงจักรหายตัวบาบ ถอยหลัง พุทฟับฟับ ไม่โดน ไม่โดนครับตัวเล็กไอ้ไม่ใช่ตัวเล็กอะไรนะรุ่นวัยเด็กวัยเด็ก คุณพ่อครับบาป คุณพ่อไม่เอาไม่โดนเลยคุณพ่อฟับหลบ เอาไปลุย บับเรียบร้อย เป็นงานแพ็คทีมกับคุณพ่อ เอาไปเลยลูก ลูกโตโต เบิ่มเบิ่ม ชิกามารุวัยเด็กเหรอ เกมเร็วเกมเร็วไงเข้าย้ำเข้าต่อเนื่อง ถ้ายิ่งยื้อยิ่งยื้อเราเราเราโดนลุม แวบ อะไรปาระเบิดเหรออาควาชูดของ โบรูโตะไปดีเต็มหัวกระสุนคงจักหายตัวเป็นไงล่ะเออซึบ ไม่โดนครับไม่โดนครับเฮ้อเปลี่ยนร่างเหรอ เฮ้อเปลี่ยนร่างเหรอครับ เปลี่ยนร่างเหรอครับ โอ้ยช่อ มานี้ครับเปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่างยังต่อยไม่ครบเซตเลยฟับคุณพ่อเออคุณพ่อโดนไปด้วยอ่ะ คุณน้าฮานาบิครับ คุณน้าหรือคุณอาครับผม อย่าไล่ลำเยอะ อย่าไล่ลำเยอะ อย่าไล่ลำเยอะฟับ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  ฟับไม่โดนไม่โดนหลอกไม่โดนหลอกถอยหลังคุณพ่อครับ นี่แน่ละสินกันไม่โดน นี่แน่เต็มหน้าฟับฟับฟับ เฮือ อ่านอนก่อนเดี๋ยวก่อนดิผมนอนลงไปอยู่เมื่อกี้นี้ใจเย็นอควาชูดบัก กระโดดหลบอ่ะกระโดดหลบอควาชูดของผมเหรอครับเอาไปเลยลุย มีหายตัวไม่ใช่เหรอครับ แม เอาไหม โอ้โหพลาดท่าเสียที ระเบิดปิงปองฟับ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 ไม่ได้แล้ว หมด แป๊บคุณพ่อครับนี่แหละนี่แหละ ยอมแพ้ให้ตาหนึ่งไหม ที่จริงก็ชนะได้นะ ถ้าเรา เฮ้ยย่อปาระเบิดปิงปองอ้าฮ่า ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว โบรูโตะโมโหเอ้ยเดี๋ยวก่อนโบรูโตะโมโหไม่ไม่ work เว้ย อ่าโบรูโตะโมโหแล้วอ่ะ โอ้โบรูโตะโมโหแล้วมันไม่ ไม่นี่อ่ะ ไม่มีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะ ตัดสินกัน ตั้ม มาดิเข้ามาดิแน่จริงอ่ะ เข้ามาดิครับอ๋อแปลงร่างอยู่เลยไม่มีท่าไม้ตายลืมไป มา เลื่อนเหลือแค่เนี้ย มาชิงชิงกันว่าใครจะ <laughs> จะปิดฉากด้วยท่าไม้ตายไง เรื่องของเรื่อง แวบแวบ เอาไปเลยอควาชูด แวบเข้าไปต่อเนื่อง อ้า แปะยันเออโดนคาถามาหนึ่งของอาจารย์ฮิรุกะ อาจารย์ฮิรุกะทำไมทำอย่างนี้ครับนี่นะ ไปครับคุณครู คุณครูครับ คุณครูครับ อย่าหลบฟับฟับฟับ อย่าตะโกนไม่โดนผมนอนอยู่ผมนอนอยู่เสียงดังอย่าตะโกนกลางอากาศเหรอ ไปอีก อย่าเสียงดัง คุณพ่อโบรูโตะมาแล้วครับ เฮ้ยซุบๆยังยังคุณลูกนาโบรูโตะ โถเอ๋ยอควาชุดระยะประชิดปาก กระสุนกงจักรหายตัวฟิวบุ้มชาร์จคุณพ่อออกมาฟิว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 ตุ้มเป็นไงล่ะ ไปเลยเฮ้ยซุบวิ่งไปเลยลุยจู้จู้จู้เรียบร้อยปิดฉากสวยงาม เมื่อพ่อลูกร่วมมือกันมันก็จะชนะอย่างเงี้ยแหละนะโอ้โห
負ける気がしねえ。
ไม่รู้สึกว่าจะแพ้เลย
頼ってばかりじゃいられねえ。
เอาแต่พึ่งพาอย่างเดียวไม่ได้หรอกสักวัน
いつか父ちゃんを追い抜いてやる。
จะไล่ต้อนเหรอสักวันจะไล่ต้อนให้ทัน อ่ะ cutscene ใหม่นี่หว่าคำพูดใหม่นี่หว่า ใช่ปะทุกทีมันไม่พูดอย่างนี้นะ เฮ้เฮ้
ここまでだな。いい、俺相手に結構やるじゃん。
ทั้งๆที่สู้กับฉันแต่ก็ทำได้ไม่เร็วเลยนี่ตกใจเลยนะ
驚いたってばさ。
นี่ เมื่อพ่อลูกประสานงานกัน ปลดล็อกปลดล็อกโอ้โหปลดล็อกอะไรเยอะแยะ ชนะครับ สี่แต้มเอาไปเลย เป็นสิบเอ็ด Yes oh yes ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ